เชื่อว่าเด็กยุค สองพัน กับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ยต้องรู้จักหรือชอบแฮมทาโร่แก๊งจิ๋วผจญภัยอย่างแน่นอน เพราะนี่เป็นอนิเมะที่ดังมากเลยนะครับในยุคนั้น และทุกคนเชื่อไหมครับว่าการที่เรื่องนี้ดังในไทยเนี่ยกลับทำให้คนญี่ปุ่นบางคนแปลกใจ ก็นะปกติอนิเมะที่ดังเปรี้ยงในไทยนะมักจะเป็นแนวอะไรล่ะ เป็นแนวแอคชั่นซะมากกว่านะผมอย่างเช่นนารูโตะดราก้อนบอลวันพีซอะไรพวกนี้แล้วผมที่มักจะดังในไทยเป็นแอคชั่นแอคชั่นแล้วก็มีคนเก่งฟ้าประทานด้วย คือถ้าคนญี่ปุ่นบางรายจะแปลกใจเนี่ยผมก็พอเข้าใจเขาอยู่นะ แถมเพลงนี้เนี่ยไม่สิอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยยังมีเวอร์ชั่นไทยด้วยนะผมผมร้องเพลงนี้ได้ด้วยจำเนื้อได้ เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ผมจะไม่เอาต้นฉบับมาใส่นะผมก็คือต้นฉบับของเพลงไทยที่เขาร้องไว้เนี่ยเสียลิขสิทธิ์รับประทาน มาเราเข้าประเด็นสำคัญดีกว่าครับผมนั่นก็คือความสนุกของแฮมทาโร่ นี่เป็นเรื่องที่ผมเองก็ชอบในตอนเด็กนะครับผม และตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกชอบเรื่องนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นอนิเมะที่เข้าถึงง่ายมากๆครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็คือเข้าไปดูเนี่ยคลายเครียดแน่นอนอ่ะ ปล่อยสมองดูได้เลยแล้วก็ยิ้มด้วย โดยความโดดเด่นของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็น comedy ซะส่วนใหญ่นะผมอย่างที่บอกไป เพราะสิ่งที่ผมจำได้อย่างแม่นยำเวลานึกถึงเรื่องนี้เนี่ยก็มักจะเป็นฉากตลกๆที่ทำออกมาได้ดีทุกตอน จังหวะการยิงมุกลงตัวโคตรเลย แถมการตบมุกของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ออกมาได้ดีในงามมากเลยผม เรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีด้วย ทำให้เวลาผมดูเรื่องนี้ขอบอกเลยว่าผ่อนคลายโคตรๆเลยผมคลายเครียดจากเรื่องที่เจอมาได้ทั้งหมดเลย อ้อและที่สำคัญนะผมเรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วยน่าจะของ TIGA ทำออกมาดีมากๆเลยผม ผมก็แนะนำให้ทุกคนไปดูกันได้นะผมใครที่คิดเครียดหรือเซ็งๆเนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้เลยตลกดีใช้ได้ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ฮาเนี่ยผมก็ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่ามันอาจจะแล้วแต่คนชอบด้วยเรื่องการจะตลกอะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนจุดที่ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้ดังได้เนี่ย ก็คงเป็นเพราะว่านี่คืออนิเมะที่ตัวละครหลักเป็นสัตว์สุดน่ารักอย่างแฮมสเตอร์ แถมการออกแบบ character ของเรื่องนี้ก็ทำได้ดีนะครับผมทั้งตัวละครที่เป็นมนุษย์และตัวละครที่เป็นเจ้าพวกหนูแฮมสเตอร์แล้วก็สัตว์ตัวอื่นในเรื่องอะ แต่ละตัวมีเอกลักษณ์สุดๆ คุณดูเนี่ยคุณไม่สับสนแน่นอนว่าแฮมสเตอร์ตัวไหนเป็นตัวไหน เพราะว่าแต่ละตัวนี้เอกลักษณ์ชัดเจนมากเลยผม แล้วก็นิสัยนี่ก็ชัดเจนด้วย แล้วคนไทยเราเนี่ยก็ชอบสัตว์เป็นพิเศษด้วยนะผม ก็สองอย่างนี้รวมกันเนี่ยก็คงทำให้เป็นสาเหตุที่เรื่องนี้ดังเปรี้ยงในไทย ก่อนจะจบคลิปสั้นๆในวันนี้ผมก็ขอบอกด้วยนะครับว่าแฮมทาโร่มีตอนพิเศษแล้วก็มีตอน The Movie ด้วย แนะนำให้ดู แล้วก็เสริมอีกแล้วก็เสริมอีกนิดหน่อยนะผม พวกตอนพิเศษบางตอน movie บางตอนเนี่ยก็ไม่ได้เน้นตลกอย่างเดียวนะผมมีเนื้อเรื่องที่ดีใช้ได้เลยด้วย แนะนำให้ดูครับ แนะนำให้ดู